ในเบื้องต้นนี้ สิ่งที่เราควรจะศึกษากันก็คือ ศึกษา พระธรรมคำสั่งคำสอนของพระพุทธเจ้าก่อนจะดี เพราะว่าพระธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้านี้ เป็นคำสอนของพระพุทธเจ้า ที่แท้จริง ที่เราสามารถ ยึดเป็นหลัก ในการที่เราจะนำเอาไปปฏิบัติ เพื่อให้เราได้พบกับพระนิพพานได้พบกับวิมุตติการหลุดพ้นจากความทุกข์ได้ เพราะถ้าเราไปศึกษากับ พระรูปใดรูปหนึ่ง ซึ่งเราก็ยังไม่รู้ว่า ท่านนั้นเป็นพระสุปฏิปันโนหรือไม่ ท่านเป็นพระที่ได้พบกับพระนิพพาน ได้พบกับวิมุตติการหลุดพ้นจากความทุกข์แล้วหรือไม่ ถ้าเราไปศึกษาจากท่าน ถ้าเกิดว่าท่านยังไม่ได้ไปถึงพระนิพพานยังไม่ได้ วิมุตติหลุดพ้นจากความทุกข์ คำสอนของท่านอาจจะไม่ สามารถพาให้เราไปสู่ การหลุดพ้นจากความทุกข์ได้ แล้วเราก็จะไม่รู้ว่าท่านสอนถูกหรือไม่ สอนตามที่พระเจ้าได้ทรงรู้ทรงเห็น และทรงนำมาสั่งสอนหรือไม่ ดังนั้นสิ่งคำสอนที่เราควรที่จะศึกษาในเบื้องต้น ก็คือเราควรจะศึกษาคำสอนของพระพุทธเจ้าไว้ก่อน คำสอนของพระพุทธเจ้านี้ก็มีบันทึกไว้ใน พระคัมภีร์ที่เรียกว่าพระไตรปิฎก เป็นพระสูตรต่างๆเป็นการสอนวิธีการ ปฏิบัติเพื่อให้ได้หลุดพ้นจากความทุกข์ เช่นพระธรรมจักรกัปปวัตตนสูตร เป็นพระสูตรที่สำคัญ อย่างยิ่งของพระพุทธศาสนา เพราะเป็นคำสอนที่ปูแนวทางของการปฏิบัติ เพื่อให้ได้ เข้าถึงพระนิพพานเพื่อให้ได้หลุดพ้นจากความทุกข์นั่นเอง นี่เป็นพระสูตรที่ชาวพุทธเราทุกคนนี้ควรที่จะศึกษากัน เพราะจะสอนวิธีการปฏิบัติ ว่าถ้าอยากจะไปพระนิพพานถ้าอยากจะหลุดพ้นจากความทุกข์ต้องปฏิบัติอะไรบ้าง ก็มีพระสูตรอยู่ 4-5 พระสูตรที่สำคัญที่ชาวพุทธเราควรจะศึกษา กัน ก็คือนอกจากพระธรรมจักรแล้วก็ต้องศึกษาพระสติปัฏฐานสูตร เป็นการสอนวิธีเจริญ สัมมาสติสัมมาสมาธิสัมมา สัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัปโป จะอยู่ใน สติปัฏฐานสูตร แล้วก็ศึกษา มงคลสูตร มงคลสูตรนี้เป็น ขั้นตอนของการปฏิบัติ ตั้งแต่เริ่มต้นไปจนถึงขั้นสุดท้าย มี38ขั้นด้วยกัน สำหรับผู้ที่ต้องการที่จะไปถึงพระนิพพาน ผู้ที่ต้องการที่จะหลุดพ้นจากความทุกข์นี้ ควรจะปฏิบัติในแนวของมงคลสูตร38ข้อนี้ นี่คือสิ่งที่เราชาวพุทธเราควรจะ ศึกษาก่อน